กระผมอดิศรเพียงเกษครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นใคร ตั้งสตินะครับ ประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นใคร ประยุทธ์เป็นใครมาจากไหน เป็นกบฏจันไรก่อรัฐประหาร ฉีกรัฐธรรมนูญยึดอำนาจอันธพาล เป็นทหารสามานทำลายประชาธิปไตย ประยุทธ์เป็นใครมาจากไหน เป็นกบฏจันไรก่อรัฐประหาร ฉีกรัฐธรรมนูญยึดอำนาจอันธพาล เป็นทหารสามานทำลายประชาธิปไตย ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเรื่องปม 8 ปี การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีติดต่อกัน 8 ปีไม่ได้ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา บทกลอน4บรรทัดที่ ผม พูดและนิพนธ์ขึ้นมา เขียนขึ้นมา สรุปความว่าคนคนนี้เราสมควรที่จะอุ้มเขาต่อไปไหมครับ คนที่ฉีกรัฐธรรมนูญทำการรัฐประหารก่อการกบฏ เขาเรียกเป็นทหารสามาน ทำลายประชาธิปไตยโดยแจ้งชัด มีความจำเป็นอะไรที่จะมาอุ้มคนทำรัฐประหารมายกย่องทหารซึ่งทำรัฐประหาร ผมหวังว่า ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง คงมีสติ คงอยากจะให้ประเทศไทยเดินทางไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนและมีประสิทธิภาพ มากกว่าที่จะเอานายกรัฐมนตรีชื่อประยุทธ์จันทร์โอชามาดำรงตำแหน่ง อย่าทำให้ศาลรัฐธรรมนูญตกต่ำอย่าทำให้รัฐธรรมนูญตกต่ำ8 ปีก็คือ8 ปีอย่าใช้ปาฏิหาริย์ทางกฎหมายจะเริ่มนับเมื่อประกาศใช้รัฐธรรมนูญ6 เมษายน 60 คุณเอาที่ไหนมาพูด เป็นนายกรัฐมนตรีมีพระบรมราชโองการ 24 สิงหาคม 2557 ถ้าไม่นับตรงนี้เป็นนายกรัฐมนตรีกับรัฐธรรมนูญปี 60 ด้วยคุณเป็นโจรหรือไง คุณเป็นกบฏหรือไงคุณเป็นไอ้งั่งคุณเป็นอะไรหรือไง อย่าทำเรื่องง่ายๆให้มันเป็นเรื่องยากครับอย่าล้อเล่นกับอำนาจประชาชน ประชาชนเขามองศาลรัฐธรรมนูญคือศาลพิจารณาข้อขัดแย้งเป็นศาลการเมืองประชาชนติดตามอย่างใกล้ชิด ผมหวังว่าวันนี้จะได้มีข่าวดี ของ ประเทศไทยของประชาชนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัย ยก ภาระยกเสนียดจันไรออกจากผืนแผ่นดินไทย เท่านั้นแหละครับ